สวัสดีครับ วันนี้พบเกม Bleach กับผมครับ Mister K วันนี้ครับกาชาใหม่ครับได้มาอีกแล้วครับ ซึ่งช่วงนี้กาชาของพันปีนิยาย พันปีนิยายเดี๋ยวมาบ่อยแบบ บ่อยจนเป็นเรื่องปกตินะครับ <laughs> ตอนนี้ในเกม Bleach เกมนี้ไม่มีตัวละครไหนแหละที่เรียกว่าเป็นตัวละครพิเศษ เพราะมันมาบ่อยจนความพิเศษเนี่ยน้อยลงไปเยอะมากๆนะครับ ซึ่งวันนี้ก็คือกาชาของพันปีครับ พันปีของคิระปู่ไฟลุกครับ แล้วก็รองหัวหน้าหน่วยหนึ่งครับ กลับมาแล้วครับ พันปีกลับมาอีกแล้ว ซึ่งกาชานะครับก็จะมาในวันที่ สิบเก้า ครับ สิบเก้า บ่ายสองโมงถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ บ่ายสองโมงเลยนะ ซึ่งกาชานะครับก็มีเหล่าพันปีครับ รวมถึง เก้า ตัวด้วยกันครับ พันปีมาถึง เก้า ตัวนะครับ แต่กาชานะครับข้อดีก็คือไม่มีนอกเลทครับ กาชานี้ไม่มีนอกเลทเย้ เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ เพราะปกตินั้นกาชาของพันปีนั้นจะมีนอกเลทเนาะ แต่กาชานี้ไม่มีนอกเลทเห็นไหมครับ ห้าดาวในกาชานี้นั้นมีแค่ เก้า ตัวพันปีเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นครับ เพราะฉะนั้นเลยถ้าหากคุณเปิดกาชานี้แล้วได้ออกเป็นสีรุ้งเมื่อไหร่ครับ ก็ลุ้นได้เลยครับว่าสีรุ้งนั้นก็คือหนึ่งในพันปีในกาชานี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่อนข้างจะแจ่มมากๆ กาชาดีๆครับ และกาชานี้ครับ เปิดครั้งแรกครับ ครั้งที่หก สิบเอ็ด สิบหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก ครับ เสียแค่ ห้าสิบ เพชรเท่านั้นครับ เปิดครั้งแรก ห้าสิบ เพชร ครั้งที่สองครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ สาม สองร้อย เพชรนะครับ ค่อนข้างจะถูกมากๆ เป็นกาชาที่ถูกและดีมากๆนะครับ ไม่มีนอกเลทแถมครั้งแรกก็ถูกเนาะ โอเคครับ เรามารีวิวแต่ละตัวละครกันเลยครับ ตัวแรกครับ ยาจิรุจังนะครับ ยาจิรุจังของพันปี เป็นสายตี skill ครับ แบบตีระยะใกล้ มีพลังโจมตีของ skill ครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งค่อนข้างจะน้อยนะ เมื่อเทียบกับตัวละครในปัจจุบันเนี่ยน้อยมากๆนะครับ skill ผู้สังหารครับ ก็คือโจมตี อ่า เอสปาด้าแรงขึ้นครับ ก็เอาไปลงพวก quest guild หรือไม่ก็หอคอยเนาะ พอจะลงได้อยู่ครับ พอจะลงได้อยู่เนาะ skill link ก็คือจะลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ skill link ค่อนข้างจะดีนะครับ ลดลงไปตั้ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ลิงก์ดีมากๆ skill อาร์บีเด่นๆ ก็จะมีการเพิ่มระยะของการตีธรรมดา เพิ่มฮิตของไม้ตาย แล้วก็ไม้ตายนั้นสามารถลดค่าพลังป้องกันได้ด้วย skill ของยาจิรุจังนั้นออกแนวกลางๆครับไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับออกแนวกลางๆซะมากกว่าไม่ได้วงกว้างมากเนาะและก็ไม่ได้วงแคบมากนะครับออกแนวกลางๆนะครับ ยาจิรุจังนั้นถ้าหากได้มามันก็เป็นตัวละครที่ ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายเนาะในสมัยนี้ครับถึงจะเป็นตัวละครพันปีก็เหอะแต่เป็นพันปีที่ค่อนข้างจะเก่ามากๆและค่าพลังน้อยมากๆนะครับแต่จุดเด่นๆของยาจิรุจังก็คือ skill link ครับลิงก์เนี่ยดีอยู่นะถ้าได้ไปเอาไป link skill เนี่ยเหมาะมากๆนะครับขอให้ไปเจ็ดคะแนนครับเจ็ดคะแนนครับยาจิรุจังครับ และก็เคมปาจิครับร่างบังไคพันปีนะครับนี่คือเคมปาจิครับที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นบังไคได้ด้วยนะครับเป็นสายตี skill ครับแบบตีระยะใกล้มีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบห้าก็มากกว่ายาจิรุขึ้นมานิดนึงแค่นิดเดียวนะครับ skill ผู้สังหารก็คือโจมตีอารันคาแรงขึ้น skill link ก็คืออ่าเพิ่ม damage ของ skill เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill อาร์บิเด่นๆก็จะมีการเพิ่มระยะของการตีธรรมดาเพิ่มฮิตของ skill แล้วก็ไม่ติดชะงักนะครับ ส่วน skill โจมตี skill โจมตีของเคปจิค่อนข้างจะวงกว้างอยู่นะวงกว้างอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้กว้างมากมายเนาะและก็จุดเด่นๆก็คือ skill ไม่ตายครับ skill ไม่ตายนั้นพอกดปุ๊บจะแปลงร่างเป็นร่างบังไคครับก็บังไคก็คือเป็นยักษ์ สีแดงๆครับยักษ์ตัวแดงๆเนาะนั่นแหละคือบังไคนะครับก็สามารถแปลงร่างเป็นบังไคได้ด้วย ก็ถือว่ามีลูกเล่นเนาะทำให้เราดูว้าวครับดูว้าวมากขึ้นแต่ถ้าเอาไปเล่นจริงๆนั้น เคปาจิก็ไม่ได้เก่งกาจมากมายครับเพราะค่าพลังค่อนข้างจะน้อยนะครับอยู่ที่แค่เจ็ดร้อยสี่สิบห้าเองค่าพลังน้อยนะครับ skill link ก็ธรรมดาค่าพลังก็น้อยเนาะแต่ถ้าเทียบกับยาจิรุจังถ้าเทียบกันนะเคปาจิมันดูน่าเล่นกว่าเพราะหน้าตาและก็การที่แปลงร่างเป็นบังไคได้เนี่ยมันเลยดูน่าเล่นกว่าแต่ถ้ามองกันที่ค่าพลังจริงๆมองที่การใช้งานจริงๆเนี่ยผมคิดว่ายาจิรุจังเนี่ยยังดูดีกว่าตรงที่ว่า skill link ดีเนาะเคปาจิขอให้แค่ หกจุดห้า คะแนนครับ หกจุดห้า คะแนนครับเคปาจิครับ ป้าอูโนะฮานะพันปีครับป้าตัวละครตัวนี้นั้นเคยเป็นอดีตมหาเทพแห่ง พี วี พี นะครับก็ในปัจจุบันนี้ก็ พี วี พี บทบาทของป้านั้นก็ลดน้อยลงไปเยอะมากๆนะครับเป็นสายตีธรรมดาแบบตีระยะใกล้ มีพลังของการตีธรรมดาครับอยู่ที่เจ็ดร้อยหกสิบหกก็ถือว่ากลางๆเนาะ skill ผู้สังหารครับก็คือโจมตีหัวหน้าหน่วยแรงขึ้น skill link ก็คือจะ ถึกขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill อาร์บิเด่นๆก็จะมีการเพิ่มระยะของการตีธรรมดาเพิ่มฮิตของการตีธรรมดาแล้วก็ไม่ติดชะงักนะครับ อ่า skill สองนะสามารถทำ damage ด้านหน้า แล้วก็จะเป็นการ heal เลือดได้นะครับสอง heal เลือดได้ skill ไม่ตาย heal เลือดได้ แล้วก็มีผลของสั่งตายนะครับ ก็ถือว่า skill โดยรวมถือว่าดีนะ มีการ heal เลือดนะครับ แล้วก็มีการทำ damage ด้วย จุดเด่นๆของป้าก็คือแกถึกมากๆ ก็มี skill link คือถึกขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี skill สองก็คือสามารถ heal เลือดได้ทำให้ป้าแกถึกมากขึ้น และการตีธรรมดาของป้านั้นค่อนข้างจะไวมากๆนะครับ ไวมากๆเลยนะ ในสมัยนี้น่าจะเอาไปลง พี วี พี เนี่ยก็ไม่น่าจะไหวเนาะ แต่ถ้าจะเอาไปลงเล่นด่านโดยการกด auto เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างจะได้อยู่นะครับ เพราะป้าแกถึกเนาะ เอาไป auto ได้อยู่นะ ก็ขอให้แปดคะแนนครับแปดคะแนนครับป้าอุโนะฮานะครับ และก็ตัวละครครับในยุคสมัยใหม่ครับตัวแรกครับก็คือ B นะครับเป็นควินซี่เนาะเป็นสายตี skill ครับแบบตีระยะใกล้ครับมีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่ แปดร้อยสิบเอ็ด ถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็ skill ผู้สังหารก็คือโจมตีอารันขาแรงขึ้นครับ skill link ก็คือจะลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill อาร์ บี เด่นๆก็จะมีการเพิ่มระยะของ skill เพิ่ม hit ของ skill ทำให้ติดไฟนานขึ้นแล้วก็พวกอลันคาสีแดงก็จะติดไฟได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ skill โจมตีก็วงกว้างอยู่แล้ว skill สามก็ต้องชาร์จเนาะถ้าหากไม่ชาร์จก็จะไม่ทั้งหน้าจอนะครับแต่ถ้าหากชาร์จเต็มก็จะทั้งหน้าจอเนาะอาจจะเป็นข้อเสียก็ได้นะที่ต้องชาร์จนะครับแต่โดยรวมนั้นก็ถือเป็นตัวละครที่เล่นง่ายและก็ damage แรงเนาะขอให้ไปสักเก้าคะแนนครับเก้าคะแนนครับ B ครับ อุลิวครับอุลิวร่างของพันปีนะครับเป็นสายตี skill แบบตีระยะไกลนะครับ มีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่แปดร้อยสิบห้า skill ผู้สังหารครับก็คือโจมตียมทูตแรงขึ้น skill link ก็คือจะลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill อาร์ บี ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีทั้งสองด้าน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม้ตาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ และก็เพิ่มระยะของ skill เพิ่ม hit ของ skill และก็โจมตีแบบทะลุกาดได้ด้วย และก็มี skill อาร์ บี พิเศษครับก็คือ ถ้าหากศัตรูครับโจมตีเป็นพวกสถานะ ไฟน้ำแข็งสายฟ้าอ่อนแรงอะไรพวกนี้ อูริวครับจะเอาพวกนั้นน่ะมาเป็นการเพิ่มเลือดครับค่อนข้างจะแปลกและดีมากๆและแถมสามารถโจมตีแบบทะลุกาดได้ด้วย skill โจมตีก็จะเน้นด้านหน้าครับซึ่งมันไกลมากๆและก็กว้างมากๆด้วยไม้ตายสามารถฮิวเลือดได้นะครับ อูริวถือว่าเก่งมากๆนะครับขอให้ไปเลยสิบเต็มสิบครับอูริวครับสิบเต็มสิบ และก็มหาเทพแห่ง พี วี พี คนปัจจุบันนะครับอยู่แกรมนะครับ เป็นมหาเทพสีแดงแห่ง พี วี พี นะครับซึ่งผมคิดว่าผมแทบไม่ต้องบรรยายเลยมั้ง เพราะผมเชื่อว่าคนเกือบทุกคนแหละรู้อยู่แล้วว่านี่คือตัวละครที่โคตรโหดมากๆในโหมดของ พี วี พี นะครับเป็นสายตีธรรมดานะครับแบบตีระยะใกล้ครับมีพลังโจมตีของธรรมดาครับอยู่ที่เจ็ดร้ ร้อยแปดสิบแปด ถือว่าเยอะนะ skill ผู้สังหารครับโจมตีหน่วยศูนย์แรงขึ้นครับ skill อ่าลิงก์ก็คือจะถึกขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill อาร์ บี ครับก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วก็มีการเพิ่มฮิตของการตีธรรมดาแล้วก็ไม่ติดชะงัก แล้วก็มีการโจมตีแบบทะลุเกราะป้องกันด้วยนะครับ ยูแกรมสามารถโจมตีทะลุเกราะป้องกันได้ด้วยนะและก็จะมีอมตะสิบวิและก็เคาน์เตอร์ได้นะครับเป็นตัวละครที่เหมาะแก่การลง พี วี พี แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและยูแกรมนั้นค่อนข้างจะเก่งจริงๆนะตีค่อนข้างจะรัวมากๆครับ ยูแกรมนั้น ยี่สิบ เต็ม สิบ ครับยูแกรม ปู่ยามาโตะเกนริวไซครับเป็นสายตี skill แบบตีระยะใกล้นะครับมีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่ แปดร้อยสิบห้า skill ผู้สังหารครับก็คือโจมตีไร้สังกัดแรงขึ้นไร้สังกัดในสมัยนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะครับแล้วก็ในหอคอยเนี่ยได้ใช้บ่อยมากๆแน่นอนครับ แล้วก็ skill link ก็คือจะลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ skill passive อันแรกก็คือจะเผาไหม้ครับ อาปู่นั้นจะสุ่มเผาไหม้ใส่คู่ต่อสู้หนึ่งตัวเนาะค่อนข้างจะแปลกและดีนะครับคือปู่นั้นแค่เดินผ่านครับแค่เดินผ่านและศัตรูก็จะมีไฟลุกโดน damage ไปนะครับค่อนข้างจะดีนะแปลกมากๆครับ แล้วก็สามารถโจมตีพวกไร้สังกัดที่มีการหลบหลีกโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ passive อันนี้ครับเอาไว้ลงด่านหาโฮเคียวคุนะครับ แล้วก็กันไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ skill อาร์ บี ก็จะมีการเพิ่มอ่าระยะของ skill เพิ่มฮิตของ skill ทำให้ติดไฟนานขึ้น สอง วิแล้วก็ถ้าศัตรูติดไฟจะตีแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ของปู่ค่อนข้างจะซึ่งเป็น skill ด้านหน้าที่ค่อนข้างจะวงกว้างมากๆนะครับปู่เก่งนะขอให้ไปเลยสิบคะแนนครับปู่ยามาครับสิบคะแนนครับ ลองหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งนะครับก็เป็นตัวละครสายตี skill แบบตีใกล้นะครับมีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่แปดร้อยเจ็ดก็ถือว่าเยอะอยู่นะ อ่า skill ผู้สังหารก็คือโจมตีหัวหน้าหน่วยแรงขึ้นโจมตีหัวหน้าหน่วยแรงขึ้นหลักๆก็คงจะเป็นพวก quest guild หรือไม่ก็หอคอยเนาะ ซึ่งด่านปกติทั่วไปนั้นก็แทบจะไม่ได้ใช้งานนะครับเพราะ ด่านปกติทั่วไปนั้นหัวหน้าหน่วยก็เจอแค่บอสเนาะการใช้งานค่อนข้างจะน้อยนะครับ skill link ก็คือจะลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ skill อาร์ บี เด่นๆก็จะมีการเพิ่มระยะเพิ่มฮิตของ skill แล้วก็ทำให้ติดไฟฟ้านานขึ้นถ้าหากศัตรูติดไฟฟ้าก็ตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อาร์ บี คล้ายๆกับปู่นะครับ อ่า skill skill เน้นด้านหน้าและก็ทางหน้าจอนะครับ ค่อนข้างจะวงกว้างและสวยงามนะ ความสวยงามเนี่ยสวยงามมากๆครับ แต่การใช้งานเนี่ย การใช้งานผมคิดว่ามันยังไม่หลากหลายเนาะเพราะมันโจมตีหัวหน้าหน่วยแรงขึ้นนะครับ ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่เอาไว้ลงในอีเวนต์เฉพาะเจาะจงซะมากกว่าเนาะขอให้ไปสักเก้าคะแนนครับเก้าคะแนนครับรองหัวหน้าหน่วยครับ สุดท้ายครับคิระนะครับ เป็นสายตีธรรมดาครับแบบตีระยะไกลนะครับ มีพลังโจมตีของธรรมดาครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ถือว่าเยอะนะ skill ผู้สังหารครับโจมตี Hollow แรงขึ้น skill link ครับถึกขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ลิงก์ดีโคตรๆถึกตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย skill อาร์ บี ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็สามารถตายเกิดได้หนึ่งรอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย มีการเพิ่มฮิตของการตีธรรมดา แล้วก็เพิ่มเวลาของการติดอ่อนแรง ห้า วิ แล้วก็ไม่ติดชะงักนะครับ คิระนั้นเป็นตัวละครสายตีธรรมดาที่เก่งมากๆตัวหนึ่งนะ เอาไปลง พี วี พี ก็พอได้ เพราะมันตีไกลมากๆ ทำให้มีระยะห่างครับ หรือเอาไปกด auto ก็ได้ สามารถเอาไปลงด่านกด auto ได้สบายนะครับ เพราะคีระมันตีระยะไกลเนาะและตีไวมากๆนะครับ ขอให้ไปเลยครับ สิบเต็มสิบครับ คีระครับ สิบเต็มสิบ กาชาใหม่ก็มีประมาณนี้เนาะ ซึ่งผมคิดว่ากาชาเนี่ยมันน่าเปิดมากๆนะครับ เพราะมันถูกและมันดีไม่มีนอกเรทนี่แหละ คือเป็นกาชาที่ดีโคตรๆเลยครับ ก็ถ้าหากใครที่ยังไม่มีพวกนี้ก็แนะนำให้เปิดนะครับ เพราะมันดีมากๆ หรือถ้าใครที่ขาดสักตัวสองตัวก็ลองเปิดสักครั้งหนึ่งเนาะ เพราะครั้งแรกมันแค่ ห้าสิบ เพชรเท่านั้นนะครับ กาชาถูกและดีกลับมาแล้วครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ